ทุกคนทักว่าแบบสวยขึ้น <laughs> Follow up สามเดือนนะคะ หลังจากที่ทำจมูกไปแบบ semi open แล้วก็ใช้กระดูกหลังหูค่ะ <laughs> ทำไปครบสามเดือนแล้วค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างแรกก็คือแบบว่าบอกคุณหมอว่าแบบอยากได้เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาคือแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แต่ว่าแบบหน้าดูมีมิติขึ้นแต่สวยขึ้นแบบธรรมชาติ ก็หลังจากทำไปก็มีเพื่อนทักค่ะ เวลาแบบแต่งหน้าหรือแบบไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้ยไปทำอะไรมาสวยขึ้น แต่จริงๆแบบยังไม่เคยบอกว่าไม่ไม่มีใครทักนะว่าแบบว่าเอ้ยไปทำจมูกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันแบบค่อนข้างธรรมชาติมากเลยค่ะ แต่ทุกคนทักว่าแบบสวยขึ้น <laughs> ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็คุณหมอที่ทำให้เนี่ยก็คือให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะแบบให้เราแบบเข้าใจว่าแบบจะทำจมูกแบบไหนให้คำแนะนำดีตั้งแต่ก่อนที่เราแบบมาปรึกษาก่อนที่จะตกลงทำจมูกเลยค่ะ รู้สึกแบบอ่า feeling แบบปลอดภัย <laughs> ถ้าใครสนใจทำจมูกอ่าสวยๆแบบธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ก็มาปรึกษาที่คลินิก Doctor Gorn ได้เลยนะคะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ